สวัสดีค่ะน้าน้องลองทำมาอีกแล้วค่ะ วันนี้น้าน้องมาพร้อมกับเมนูกระเจี๊ยบผัดกะปิหมูสับ เราก็เป็นที่ทราบกันดีนะคะว่ากระเจี๊ยบเนี่ยเขามีรสชาติที่อร่อย แล้วก็มีสรรพคุณ มีคุณประโยชน์สูงมากๆน้าน้องก็มีเมนูง่ายๆมาฝากกัน เราไปรับชมกันเลยจ้า
พอเราได้กระเจี๊ยบมาค่ะ เราก็ล้างทำความสะอาด แล้วก็ มาหั่นท่อนค่ะทำชิ้นแบบนี้ จะเล็กจะใหญ่ก็ตามชอบนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ได้1จานพูนๆเนี่ยค่ะ หลังจากที่เราได้กระเจี๊ยบมาแล้วเนี่ย เราก็จะมาลงมือผัดกันค่ะ เราก็จะมาดูวัตถุดิบกันก่อนว่าเราต้องใช้อะไรบ้าง น้องๆก็เตรียมพริกแดงสับ กระเทียมสับ นะคะ หมูบดอันนี้ก็ใส่ตามชอบนะคะ จะเปลี่ยนเป็นเนื้ออย่างอื่นก็ได้ น้องๆก็เตรียมไว้1ถ้วยหรือประมาณ100หรือ150กรัมเนี่ยค่ะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะมีผงนัว ชอบก็ใส่ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ น้ำตาลทราย น้ำมันหอยนะคะ แล้วก็จะมีกะปิ เราจะผัดกะปินะคะ แล้วก็น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลปี๊บเนี่ยก็จะเพิ่มความอร่อยนุ่มนวลค่ะ รสชาติของเขานะ แล้วถ้าหากว่า ถ้าเราปรุงรสแล้วรู้สึกว่ายังไม่เค็มเนี่ย เราอาจจะเพิ่มเติมด้วยน้ำปลานะคะ แต่ต้องชิมดูก่อน ไป ลงมือทำกันเลยจ้า แล้วก็จุดแก๊สตั้งเตาเลย ตั้งกระทะให้ร้อนก่อนนะคะ หลังจากที่กระทะร้อนแล้วเนี่ย เราก็ใส่น้ำมันลงไป แล้วน้องก็จะใช้ประมาณนี่นะคะ1ทัพพี หรือ1ตะหลิวเนี่ยค่ะ กลั้วให้ทั่วกระทะเลยนะคะ จากนั้นเราก็ ใส่พริกกับกระเทียมลงไปผัดเลยค่ะ ผัดให้หอมเลยนะ ขั้นตอนนี้เราก็ใช้ไฟกลางๆนะคะ <coughs> กลิ่นหอมมาละ หลังจากหอมแล้วเนี่ยเราก็ใส่กะปิลงไปผัดเลยค่ะ เราจะผัดกะปิไปกับพริกกระเทียมเลยนะคะ ให้เขามีกลิ่นหอม <coughs> กะปินี่ก็ใส่ตามชอบนะคะ ถ้าใครชอบมากกว่านี้ก็ใส่ได้ค่ะ แต่ก็ระวังความเค็มนิดนึงแค่นั้น เอาล่ะหลังจากที่ทุกอย่างหอมดีแล้วเนี่ยนะคะ ใส่น้ำลงไป น้ำล้างครกที่เราเตรียมไว้ ละลายกะปิให้ละลายดีก่อนนะคะ เขาจะได้ไม่จับตัวเป็นก้อน แล้วเราก็ใส่หมูลงไป พอเราใส่หมูลงไปแล้วเนี่ยนะคะ เราก็ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปเลย ให้เขาละลายไปกับหมูนะคะ ให้เขาสุกไปพร้อมหมูเลย ขั้นตอนนี้ใช้ไฟแรงได้เลยนะคะ หลังจากที่เราผัดหมูสุกแล้วเนี่ยนะคะ เราก็ใส่กระเจี๊ยบเราลงไป ผงนัวค่ะ ชอบก็ใส่ ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ ใช้ไฟแรงผัดเลยค่ะ เติมน้ำล้างครกลงไปหน่อย พอเราคลุกเข้าทุกอย่างเข้ากันดีแล้วเนี่ย เราก็ลองชิมรสชาติดูนะคะ เราถูกใจรสชาติยัง เดี๋ยวน้องจะเติม น้ำมันหอยไปนิดนึงไม่เยอะนะคะ เพราะว่ากะปิค่อนข้างเค็มละ ใส่เพื่อให้เกิดความหอม ประมาณเกือบ1 ช้อน 1 ช้อนเรานี้นะคะ แล้วก็น้ำตาลอีกนิดนึง เพิ่มความกลมกล่อม เอาละค่ะ ผัดให้เข้ากันเลย หลังจากที่ทุกอย่างสุกเข้ากันดีแล้วเนี่ย เราก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ เพราะว่ากระเจี๊ยบก็สุกง่ายนะคะ เราหั่นชิ้นบางอยู่แล้วปิดแก๊สเลย
จัดเสิร์ฟค่ะ เสร็จเรียบร้อยพร้อมทานแล้วค่ะ ผัดกระเจี๊ยบกะปิหมูสับ ขอบอกว่ากลิ่นหอมหอมหอมมากๆเลยค่ะ แล้วก็เป็นเมนูที่ราคาย่อมเยามากๆนะน้องซื้อกระเจี๊ยบมาแค่2กรัม กรัมละ5บาทก็10บาทเองค่ะ ใส่หมูนิดกะปิหน่อยก็อร่อยกันทั้งครอบครัวลืมอิ่มอีกหนึ่งเมนูแล้วค่ะ นอกจากเราได้ความอร่อยจากกระเจี๊ยบแล้วเนี่ย คุณประโยชน์ของเขาก็ยังช่วยลดน้ำตาลในเลือดนะคะ ช่วยลดอาการท้องผูก ลดคอเลสเตอรอล ลดความเสี่ยงของการเป็นโรคกระเพาะอาหารนะคะ ใครที่เป็นโรคกระเพาะอยู่เนี่ย ถ้าเราทานกระเจี๊ยบเป็นประจำนี่นะคะ เมือกเหนียวๆใสๆของกระเจี๊ยบเนี่ยจะไปช่วยเคลือบแผลในกระเพาะ แล้วก็ฝักกระเจี๊ยบนะคะ ต้มมันอ่อนยังสามารถแก้อาการกรดไหลย้อนได้ด้วย มีโฟเลตสูง ช่วยเสริมสร้างเม็ดเลือดแดงค่ะ เป็นสิ่งจำเป็นต่อการพัฒนาของลูกน้อยในครรภ์ในครรภ์ถ้าหากว่าใครกำลังตั้งครรภ์อยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเมนูนี้เนี่ยก็เหมาะสำหรับหญิงมีครรภ์ด้วยค่ะ ก็ลองทำทานกันดูนะคะ อร่อยแล้วมีประโยชน์สูงด้วยค่ะ เอาละค่ะ หากถูกใจคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ ถ้าใช่ก็ช่วยแชร์ ช่วยกดติดตาม คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไป วันนี้น้าน้องไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย